ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม พระศาสนาจักรให้ฉลองนักบุญองค์หนึ่ง ที่พวกเราคุ้นๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เราด้วยก็คือนักบุญมารีชาวมักดาลา ถ้าในพระคัมภีร์ฉายเราเห็นก็จะบอกว่า ในอดีต คนคนนี้เป็นหญิงสาวที่ มีมลทินมัวหมอง ก็คือเป็นบุคคลที่ถูกจับ ในขณะที่ กระทำไม่ดีไม่ร้ายกัน แล้วก็ถูกนำมาให้พระเยซูเจ้าตัดสิน แล้วก็บรรดาฟาริสีทั้งหลายก็ถือก้อนหินคนละก้อน และ ตาเนี่ยถลนออกมาเชียวนะยังไงยังไงก็ต้องได้จัดการกับยายคนนี้ เพราะเป็นโสเภณีและถูกจับขณะที่ ทำบาปอยู่ เมื่อพระเยซูเจ้า ได้มองดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงมากเลย และทุกคนก็พร้อมที่จะฆ่านาง พระองค์ก็ก้มลงแล้วก็เขียนที่พื้นดิน จากนั้นไอ้พวกนี้ก็ อดทนไม่ไหว คะยั้นคะยอให้พระองค์จัดการตัดสินเร็วๆหน่อยจะได้จัดการเขาให้ตายซะ พระองค์ก็ ก้มลงอีกแล้วก็ บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันใครที่ไม่ทำบาปเลย เอาก้อนหินโยนขว้างใส่นางให้ตายคนแรกแล้วคนอื่นก็ค่อยโยน ปรากฏว่าทุกคน หลังจากที่ได้พระองค์พูดไปแล้วไอ้คนแก่ เริ่มต้นจากคนแก่เนี่ยเดินหนีเลยเพราะที่แท้ก็พวกนี้แหละ เป็นพวกที่แสวงหาความสุขทางเพศ กับนางคนนี้ ทำให้มามองดูแล้วก็จะเห็นว่า ในสมัยนั้นกับสมัยนี้ก็มีลักษณะ ไม่แพ้กันเลยทีเดียว ก็คือ ความต้องการของมนุษย์ ที่ออกนอกลู่นอกทางเนี่ย มันก็ยังมีอยู่ต่อไป แต่ที่พูดถึงในวันนี้ก็คือนางคนนี้ที่เป็นคนบาปหลังจากที่ได้พระเยซูเจ้าได้ให้อภัยพระองค์บอกว่าไม่มีใครลงโทษเจ้าเลยเหรอ ไม่มีเจ้าค่ะ จงไปและอย่าทำบาปอีก คำพูดของพระองค์เนี่ย และท่าทีที่พระองค์ เมตตาเขาเนี่ยเขากลับใจอย่างสิ้นเชิง และ ได้ติดตามพระเยซูเจ้าไปฟังพระองค์พูดตลอด จากนั้นในวันที่ พระองค์ได้กลับเป็นขึ้นมานั้นน่ะ พระองค์ ได้ให้รางวัลแก่เขา คือเขามาร้องไห้อยู่ที่หน้า พระคูหาที่ฝังพระองค์นั้นน่ะพระองค์กลับเป็นขึ้นมาแล้ว ก็เลย ให้เขาได้เห็นพระองค์เป็นคนแรก และให้ไปบอกกับทุกคนว่าพระองค์กลับคืนชีพแล้วนะ พี่น้องครับ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเนี่ยเราก็ถือว่า มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้าชั่วตลอดไปเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติที่ดีของมนุษย์เลย พวกเรานั้นหลงผิดได้เขาบอกสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เราแต่ละคนคงไม่ใช่คนดีตลอด ต่อหน้าพระเป็นเจ้าแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้ชนะ บาปตัณหาต่างๆ ที่สังคมมีในทุกวันนี้ ที่มนุษย์กำลังจะ เอ็นเอียงไปในทางนี้ พวกเราจึงต้องพยายามที่จะ เป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ก็คือกลับใจ และได้รับการอภัยจากพระเป็นเจ้า อันนี้ต่างหากที่ ทำให้คนหนึ่งมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลย ทุกครั้งที่เขากลับใจเขารู้สึกตัวว่าเขาผิด วันนั้นแหละเป็นวันที่เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว เขาจะต่อยอดความดีต่อไปก็ต่อเมื่อเขาทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป เหมือนกับมาริยามักดาเลนา ที่แม้จะผิดพลาดในอดีต แต่แล้ว เมื่อกลับใจกลับใจอย่างแท้จริง และก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่พวกเราด้วย ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้ บุคคลต่างๆที่มีปัญหาในชีวิตอย่าได้ท้อแท้ใจ แต่ให้ได้พบกับองค์พระเยซูเจ้าผู้ซึ่งสามารถรักษา ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตของเขาได้สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์